เจ้า รู้จักมะเร็งหรือเปล่า เอาละเราจะได้ไปเลนกลางกันนั่นเองเดี๋ยวเราไปเลนกลางกันดีกว่านะครับ เอาอันนี้ลงมาสักนิดนึงเดี๋ยวมองไม่เห็นแมป เดินมาพร้อมกับคลิปมากมายหลายตัว มาให้เราจะเจอเป็นใครวะเดี๋ยวมาดูกันอาจจะเจอเป็นเคนเน่นไม่ก็เซตนะครับ น่าจะเจอเซตแหละครับเอ่ะแล้วท่าที่หนึ่งแทงไปหนึ่งที อุ้ย แทงไปอีกหนึ่งทีอุ้ยเซตมี skin ด้วยเซตมี skin อย่างนี้ต้องฮาซากิต้องพายุใส่เซตมี skin เหรอ มานี่สิเซต แทงไปหนึ่งทีแทงไปหนึ่งที นี่ มานี่แทงหน่อยชวับ แทงไม่โดน ไปแทงอีกทีชวับ โดนสักทีเป็นไงล่ะเจ็บละสิเจ็บละสินี่โดนพายุไปอีกหนึ่งดอกเป็นไงเป็นไงเป็นไงเดี๋ยวขอเก็บพลังรวมปานก่อน แทง skill แทง skill เก็บพลังรวมปาน ลมปานพลังวายุของบนท่าที่หนึ่ง ฮาสกี้ เดี๋ยวเรารู้เดี๋ยวเรารู้เดี๋ยวเรารู้กันสแนป นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโดนไม่ดีโดนไม่ดีโดนไปดิเฮ้ย กำแพงลบ นี่ไม่โดนไม่โดนเลยหมายถึงกูเนี่ยไม่โดนเลยตาย ไอ้หมายตายเลย นะฮะไม่รีบร้อน เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นแล้วกันนะ เฮ้ยเซตมันหายไปไหนแล้ววะ เอ๊ะเซตมันหายไปไหนแล้วนะ ข้าคือปรมาจารย์ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด มานี่เจ้าเซตเจ้าเป็นนินจาแล้วมาเจอยักษ์ซามูไรอย่างข้าเข้ามาไอ้น้อง เห็นว่ามี skin แล้วเท่อะครับมานี่สิครับ ก็มี skin นี่หว่า แทงไปอีกหนึ่งดอกนะฮะเก็บลมปานเก็บลมปานเก็บกำลังภายใน ฮาซากิเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเราน่าจะหลบ skill มันบ้างนะเราไม่ได้หลบ skill มันเลยอะ มาแล้วครับ เพื่อนเรามา gank แล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงปล่อยพายุไปหนึ่งทียังไงแทงไหมเข้าไหมเข้าหรือเปล่าฟาดขวานไปหนึ่งทีไม่โดน ผมเนี่ยตีไม่โดน นี่ฮาซากิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอฮาซากิมาหน่อย กำแพงลมกำแพงลม ฮึบฮึบไอ้ฮาซากิเอ้ยมันไม่โดนวะเฮ้ยกูปาหลายรอบแล้วทำไมมันไม่โดนสักทีวะเนี่ยชิบหาย
This blade never gets any lighter.
อุ้ยปลา มาหลบได้ มาอู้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  อู้ ตาย มานี่ดิมานี่ดิอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฮัสกี้เอ้ยไม่โดนนี่กี้ไม่โดนสักทีกลายเป็นกี้กี้แล้วกูเนี่ยชิบหาย มาขอสักทีขอสักที ขอสักทีขอสักทีเก็บพายุได้แล้วครับเก็บพายุได้แล้วมา แต่ไม่อันติไม่อันติเพราะว่ามันอยู่ในป้อมใครจะอันติ ทำไงจัดการเซตดีวะแม่งกลายเป็นมะเร็งแล้วกู คิดแผนคิดแผน คิดแผนหน่อยคิดแผนหน่อย เก็บลมเก็บลม เก็บลมอีกหนึ่งทีเก็บลมอีกหนึ่งทีสไลด์สไลด์พายุ สไลด์เข้าป้อม เฮ้ยมาฮาสกี้ดึงขึ้นปัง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 เป็นไงล่ะมึงไม่โดนไม่โดนสักนัด กูไม่ได้เล่นปืนนี่หว่าแล้วกูจะปังทำไมเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันมา แตก ไม่ต้องใช้วิธีปราบเปรียว สไลด์สไลด์สไลด์หนอนปิ้ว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 ไอ้เหี้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วนี่นี่นี่มันคือ step อะครับมันคือ step มันคือ step มันคือ step มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ เหลือนิดเดียวแบบนี้มันเลือดเหลือนิดเดียวแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็เสร็จแล้วครับ เพื่อนได้หมดเลยเอ้ยเอ้ยจะมันเฮ้ย เป็นไง ผมก็ได้มาครับตั้ง1 คิวเนี่ยสุดยอดปะ ไอ้เหี้ย มันโคตรโง่เลยมันเคยก็เล่นโง่แล้วกูบ้างเนี่ยไอ้ชิบหาย เพื่อนเข้าเลยนั่นแหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละอุ้ยนี่แหละมึงซอนย่าเหรอมึงซอนย่าเหรอซอนย่าเหรอเป็นไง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 เป็นยังไงอ๋อเหี้ยติดแถบ เพื่อนมันมาแล้วเพื่อนข้างหลังอู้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 ลิงบาบูน ก็กระจอกอะครับ กลับบ้านสักนิดสักหน่อย เมื่อกี้ให้โชว์สเต็ปเทพมา มองขวาไม่มีตีป้อมต่อ มาเลยไอ้ป้อม อุ้ย มันมาแล้ว หนี อุ้ยไฮอุ้ยไฮอุ้ยไฮเหรอมันจะมาไฮเหรอจะมา มันมา แต่ก็ตายเลยไม่มีใครมาช่วยกูเลยมึงทำไมไม่ช่วยกูไอ้เคทลีน เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาให้ได้ต้อง last shot ต้อง last shot แบบนี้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 เออเอออะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้ไม่โดนที่อะไรเลย เพื่อน มันพิมพ์มันฟักเลยอะกูทำอะไร ลงไปขอโทษนะเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆเลย ไม่ติดแท็บมันบ่อยจังวะ อุ้ยโดนสองขึ้นเลยครับโรเรงโรเรงอุ้ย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 มันเป็นแผนมันเป็นแผนในเพื่อนคิวเป็นไงล่ะโว้บอกเลยอย่างเทพอย่างเทพ เข้าเราออกได้เพิ่งทำได้ครั้งแรก หมอนี่เป็นไงเฮ้ยจะมาต่อเฮ้ยกดไม่ทัน อุ้ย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 เป็นไงนะ last shot last shot triple kill เฮ้ยไอ้เซตมึงมาหนีมึงมาหนีเลยมึงมาหนีเลยมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน ไปไหนไปไหนห่ำพลือนี่ห่ำพลือนี่ ภาษาใต้กูก็มากูมาภาษาตอน <laughs> กูมาภาษาแล้วตอนเนี้ยชิบหาย พายุพายุเอาเหี้ย เอาชิบหายเอาชิบหายแล้วกู เป็นไง มันคือแผนให้ทีโมมาคิวอะ ทีแทงไปอีกสองทีเก็บแตกเก็บเลือด เฮ้ยไม่โดนนะเฮ้ยมันบิดไปนิดเดียวเองอะทำไมไม่โดนนะแม่ง คำนวณแพ้ เอานะฮะจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ yasuo เป็นไงผมเล่น yasuo ได้เก่งใช่ไหม เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกตาดีกว่า